เนาะ โอ้ ดีใจแล้วแหละฝนเอ้ย งามเลยน้องเอ้ย โอ้ ซูมเบิ่งใกล้ๆ เนาะ ลาวขึ้นตอนนี้ไปพี่น้องเอ้ย อ๋อ อ่ะเนาะ ฝนก็มาแยงน้ำเลย เห็นเอื้อยย่างมาพี่ <laughs> ก็ย่างมาแยงน้ำอีก เออ แยงอยู่ งามงาม สีนี้ก็เป็นสีเดียวกันกับน้องมวย น้องมวยอยู่วัดพุทธซิม สีนี้แหละคือน้องมวยก็ นี่นิสัยของเจ้ามักสีเสื้อผ้านี่ มักสีหยัง มักสุดๆ แบบว่าเวลาไปซื้อเสื้อผ้าเห็นเนี่ย ปิ๊งเด้อ ตัวนี้แหละนะ
แต่สีมันแบบเลือกบ่ได้ว่าสิเอาสีหยัง แต่มักแบบเวลาอันที่ว่าคิดอยากใส่ในชีวิตประจำวันที่ว่าแต่เป็นสาว
กราบสวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่สุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับช่องแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โดยก็มาพบพ่อในมื้อนี้เนาะ ทางแม่น้องพิงก็ยืนอยู่หน้าเฮือนของน้องน้ำฝน กำลังยิงให้หลังคาให้น้องน้ำฝนเนาะ กระเทิบทั้งหน้าให้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า สีแดงทรงเดียวกับเฮือนแม่น้องหมวยเนาะ สีแดงคักไว้พี่น้องเอ้ย ไม้กับสีแดง ไม้โซล่าเนาะ งานนี้ก็เป็นแดงคือเก่า มื้อนี้ก็ทั้งอ้ายเนาะอาจสิเก็บงานแล้วมื้อนี้ โดย ถ้าบ่แล้วก็ยังเหลือแบบบ่หลายปานใด แต่ว่ากะพังเบิ่งเนาะ มันยังบ่กล้าฟันธงพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาเบิ่งคือว่าง่าย แต่ว่าบัดเพิ่นขึ้นน่ะกะมันบ่ได้ง่ายคือเฮาคิด พอหลังใหญ่นี่แล้วได้ หลังใหญ่ยังเหลือแต่กระเทิบข้างหน้าเนาะ กระเทิบข้างหน้าแล้วนี่กะแม่นเสร็จเฮือนน้องน้ำฝน ใส่เสื้อแล้วบ่ฮ้อนได้ บ่ มื้อนี้หันไข้กว่าเมื่อวานนี่อยู่เด้ เมื่อวานนี่บัดหนาว เมื่อวานหนาวแบบไข้กว่าเมื่อวานนี่อยู่ โอ้ย อ่ะ เพราะว่าทั้งสร้างเฮือนน้องแตวหันหยุดมื้อนี้ เพิ่น ทางน้องน้ำฝน ไปหาทางน้องน้ำฝนก่อน เฮ็ดอีหยังทางนั้นเนาะ <sighs> มานั่งนี่ เอาสาดมาปูพ้นบาดนี่ เอาสาดมาปู <laughs> เนาะ สบายดี เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เก็บเอาลวดไว้
โอ้ เก็บลวดไว้ ไว้มัดเนาะ โอ้ น็อตอันเพิ่นตกจากถุง
แม่น
ใส่ถุงยางไว้ โอ้ เดี๋ยวประตู ของซ้ำมาส่งน้องน้ำฝนมั่งเด้อ บางด่านเตะเด้อ เออ บอกกี่นี่ <laughs> บอกยามันกี่นี่น้ำฝน
โดย
เก็บเบิดแล้วบ่
ค่ะ แค่นี้นะใช่ไหม
เล่นนี่สองดอกนี่ฝน อะไรบ่ ตะปู
เก็บไว้
เก็บใส่ถุงยางไว้ เก็บไว้ดีได้แถวนั้นรถจอดนี่ ไปแถวนั้นเนาะ เรียบร้อยได้
ต่อเลย ต่อระเบิด
วางระเบิดเลย <laughs> พอมันหล่นลงบ่ได้เพิ่นนั่นตอกแล้วมันหลุดมือเด้
แม่น
น้ำมันเนี่ยเดี๋ยวต้องเก็บ ให้เพิ่นยิงแล้วเนาะ เออ ท้องใสเด้
ไปโรงเรียนยังบ่มา
ไปแต่เช้าพุ้น
โดย
เออ
ใส่เพิ่นกินข้าว
กินข้าวโรงเรียนเด้อ ไปจักเนาะ โอ้ รอสำรวจเบิ่งได้บ่ นะ ขึ้นมาลองดู คักบ่ฝน
โดย
โอ้ เนาะ มันตึงเนาะฝนเนาะ อ๋อ ยิ้มเป็นแป้นบาดนี่ โอ้ สร้างเพิ่นแล้วนี่ก็เพิ่นสิกลับเลยจักมื้อนี้หรือว่าจั่งใดเนาะ
กลับเลย กลับเลย
กลับเลยบ่
โดย
เออ เดี๋ยวเพิ่นสิมาก่ออีกบ่นี่เนาะ
ก็เห็นเพิ่นว่าหยุดก่อน มื้ออื่นเป็นศีลดับ
แม่นๆ เพราะว่าทางอ้ายเราวันศีลนี่เราสิบ่เฮ็ดเวียก
โดย
อยู่ไสก็คือกัน วันศีลดับ เราไปเฮ็ดอยู่แถววันศีลก็ ถ้าวันศีลดับนี่เราสิบ่เฮ็ดเวียก
โดย
ถ้าวันศีลเพ็งนั่นเราเฮ็ดอยู่ แต่ว่าศีลดับนี่เราบ่เฮ็ด
โดย
เนาะ เพราะว่าบ้านเฮาถือ บ้านเจ้าถืออยู่บ่
ก็บ่
บ่ได้ถือ
โดย
เออ
ศีลเพ็งศีลดับ
ฝนมายืนฝั่งนี้ดู มันจะท้อนแสงเนาะ อ๋อ ศีลดับศีลเพ็งนี่บ่กล้าบ่ได้ถือ
โดย เพิ่นเห็นเพิ่นมาเฮ็ดตลอด เพิ่นศีลดับศีลหยังเพิ่นก็เฮ็ด
แต่ก็ขึ้นกับผู้ถือเนาะ
โดย
ขึ้นกับผู้ถือหั้นแหละ คนทางประตูเรายกนั่นขึ้นได้ ใครอันแผ่นเดียวเนาะ คนแผ่นสั้น คนเดียวขึ้นก็ได้ อ่ะ สีแดง
ตันที่ว่านะ สูง
เออ ปานนี้เด้ ตะกี้มันนั่นอยู่พุ่นเนาะ
โดย
ต่ำ ตอนนั้นนะย่อเสาขึ้น
โดย
ย่ออันน่ะ ย่อบ่เถิง อันนี้อันนี้ไอ้กายอันหัวบาดนี่ โอ้ ทดสอบเบิ่ง ช่างฝนลงมาบาดนี่ <laughs> ทดสอบ ทดสอบ ที่ว่าที่พวกเราอันน่ะผ่านมานี่กะหลายหลังอยู่ แต่เรื่องหลังคานี่บ่เคยรั่วจักเทื่อเนาะ แล้วก็เรื่องอันกบนี่กะ ทางทีมงานช่างรถนี่ ทางเฮาเคยเฮ็ดร่วมงานนำลาวมานี่กะ ตั้งแต่เฮือนเอื้อยเกษา จนมาเฮือนน้องอุทัยเนาะ กับ 2 ปีปลาย ลาวก็บ่เคยกบไม้เนาะ ก็เฮ็ดแบบตามงานของลาว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาหาทางเอื้อยอยู่ว่า ช่างรถคือบ่กบไม้เพิ่นนะเนาะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแต่ละหลังเพิ่นก็บ่ได้กบ เพราะว่าเฮาเพิ่นเบิ่งมาไม้มันงามอยู่แล้วเนาะ ถ้าเป็นพวกว่าแป้นปูบ่ แป้นปูคือเฮือนน้องเตี้ยใส่แป้นปูนี่ เราต้องกบตัวนั้นแป้นปู เพราะว่าเวลาเฮานั่งแล้วยันเสี้ยนปักก้นเด้
โดย
แต่นี่เพิ่นเบิ่งนะ มันกะบ่ได้นะ ว่าเธอว่าขี้ร้ายเนาะ
โดย
ถ้าว่าทางเฮือนน้องแตวเพิ่นกบนะ ทางพ่อช่างเราเคยเฮ็ดแบบนั้น
โดย
แต่ว่าทางพ่อช่างรถเราบ่เคยบัดนี้ เราบ่เคยกบ นี่ก็งามแน่นคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดอยู่แถวบ้านโพนสิมก็บ่แม่นว่าน้อยๆแล้วฝนเด้ ไปเฮ็ดน่ะ คือตอนนี้อันคิวเราอยู่บ้านโพนสิมนั่นเด้อ เอื้อยสินับ หนึ่ง น้องหนิงที่เอื้อยรับผิดชอบอยู่ตอนนี้เนาะ สอง เฮือนลุงน้อย สาม เฮือนน้องเตี้ย สี่ เฮือนเอื้อยหล่า สี่หลังรอเราตอนนี้ เรายังเยาะมาหาเจ้านะคะ
โดย
บักไกลหนึ่ง แต่จริงหั่นเราขี่รถจักรมาเองได้อยู่ค่ะ โดย ใกล้บ้านเราเด้ แต่ว่าเรายังยอมมาบ้านมาหาเจ้า
โดย
กะ อันนี้ก็คือความที่ว่าเพิ่นกะปฏิเสธจากผู้ใหญ่ที่ว่าเคยร่วมงานกันเนาะ ทางสาวบุญเพิ่นปฏิเสธบ่ได้ก็ได้มาพี้ก่อน หลังจากหั้นก็ แต่ส่วนก่อนี่ก็จั่งว่ากันอีกต่างหาก
มาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้ คำใสหน้าตาย
ฮะ
มาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้
เออ บอกถามหาเมื่อกี้นี่มาเลย หน้าตายดี <laughs> เมียเพิ่นเนาะ <laughs> โอ้ย คักละบาดนี่ นั่นนะ คักเป็นหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อ ถ้าเบิ่งกันเนาะ อันเดียวตอนนี้ก็เพิ่นสิกลับไวแล้วบ่นี่
โดย
ประมาณ 3 โมงแล้วจังเนาะ ไป ย่างหุ่นไป จะได้มาน้ำซะอีกเด้อเนาะน้องเนาะ
เห็นทาง เพิ่นว่าพอแล้ว มาน้ำมันได้แล้ว
มาน้ำได้แล้วเนาะ
โดยมาแล้วเพิ่นก็ยังสิเอา เทพื้นออกอีกเพราะว่า
แม่น ต้องได้เอาทรายปกหน้าเลยเวลาเทพื้นนะ
โดย
ยังสิได้นั่นอยู่ ปกหน้านั่นอีก สายจวด เดี๋ยวไว้แล้วกลับไว้มื้อนี้พอยอดเราอะ
บ่อยากล่างหยังเลยเนาะ
ฮะ อยากล้างวะ อยากล้างนะว่าน้องคนนั่งข้างในพุ่นเด้อ พุ่นเนี่ยเอายังมาล้างให้เรา <laughs> เนี่ยเป็นสยางมาโลดสัน เออ
ล่างก็ล่างมาข้างล่างก็ลิงอยู่บ่ได้
ไม่นะน้องน้ำฝนเป่งสยางมาสัน เป่งน้ำสีได้เล่าไปเด้อ
ล้างมันจะเปื้อนหยังเลย
อ๋อ
ตัดอะไรขี้ฝุ่นมันนั่นเนาะ
ขี้ฝุ่นโอบบ่
ขี้ฝุ่นควันผู้ควันเอาลมแห้ง
<laughs> อยากล้างเหรอวะ มายอดเราอยากล้าง เนี่ยน้ำฝนแบบสยางเรา <laughs> เดี๋ยวต้องใส่สยางมา ฮะ บ่เร็ว ขนาดบ่ขึ้นกันไหลยังปวดขาเลยนี่ <laughs> ขึ้นกันไหลมันหัวใจวายตายพอดี <laughs> บ่ ยอม ยอม อ่ะ สนามบ่ยอด เอา บ่ยอด เอาโทรศัพท์ข่อยนี่ <laughs> ตั้งไว้หลังคาพุ่น
บ่ถ่าย
ฮะ
เจ๊บ่ถ่ายให้
โดย
โอ้ มีค่าใช้จ่าย
โอ้ ให้อยู่ดอก เอ็มร้อยขวดหนึ่ง เนาะ
จ่ายให้
<laughs> พากให้พร้อม ตอนนี้เจ้าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็พากพร้อมได้
บ่ถ่ายก็บอกว่ากำลังถ่าย
เด้อเนาะ หยอกทางบ่ยอดเพิ่นดิดหน่อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าขึ้น ฮะ ประตูก็
ยังทางกันนะ
มันบ่ยอมออกเตะเลย แล้วจิ
หลังแห้งค่ะ
สิหน่อยเจ้าของแล้วสิให้เนาะ อ่ะ ไปพี่น้องเลย ดีทางประตู เอา ไอ้มัดลวด สายลวดเนาะ ลวดมัดไอ้สังกะสี ยื่นให้ทางบ่ยอด ช่างรถเพิ่น ให้เอาแผ่นสั้นนี่เนาะ แผ่นยาวเตี้ยขึ้นยาก
มันน้อยใหญ่
เออ ใส่ขอบข้าง สี งาม สีแดงกวนตา สิถูกแพงเอาแดงไว้ก่อน แดงสว่างเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ไข้ก็สองมื้อผ่านมาเนาะตู้เนาะ มันแบบมันลมอยู่แต่ว่ามันลมแบบบ่ได้อู้อู้ เมื่อวานนี่ป้อ
แห้งมือชุดนะ
สองมื้อแห้งอยู่ดี ไปมือสั่นเลยค่ะ
สั่นมือก็จุ
ฮะ ขอโทษเดี๋ยวสั่งขนาดเนาะ อยากล่างอยู่ดีนะค่ะ ฮะ โอ้ยังตกตืมอีกบ่ยอด มา โอ้ย อยู่ว่ายังเหลือชนนี่ก็ยิง นั่นกะก็โอเคเลยเนาะตู้เนาะบัดนี้ แต่กลับใบได้บ่นี่ ถุงประตู
คือจะได้ล่างไว้อยู่ตรงมัน
จะล้างไว้อาบน้ำดิโหลดลงแล้วแหละโหลดลงกันในบึงว่าเลย
ลงบึงเลย
ลงบึงรถ จุ่มลงประตูรถ ไปหอนในเข้มขั้นนี่ก็บอกกันนะ
จอด
จอดจอดจอดเอาว่าบอกว่าเตี้ยจอดรถ เจ้าก็ลงอยู่อันบึงวะกันประตู ไอ้ก็ขี่รถจักรเมื่อ อ๋อเจ้ายังนั่นนี่นั่นเนาะต่ออีกตอนเช้าเจ้ามาถ่ายจังโมง
เอาน็อต
4 โมง
7 โมง
โอ้ด้วยว่าแต่4 โมง
6 โมงปลาย
อืม มาแต่หนองพือมาถ่าอันทั้งสบุนไปฮับอยู่บึงวะ
เดียวบนนอน ตรงเดียวเรือตรงเดียวนะ ลองวะ เปิดไพ่อยู่เนาะแต่ว่าตรงเดียว
ปึ๊บ อืม โอ้ สีมือ น่ะจวดๆ จักแผ่นในตู้ทั้งเบิดนี่
11
11 แผ่น ตัวใหญ่ก็ 11 บ่
แม่น
น้อยก็ 11 อ๋อ 11 แผ่น เอาสิมุงได้จักแผ่นนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ายอดนี่เนาะ แผ่นนี้
ไปแต่มันไวหมู่นี่เนาะ
แม่น ยิงน็อตได้ ยิงเอา ยิงเอาสว่าน
ตัวเดียว
ยิงสัวเดียว
เบื้องนี่ยากอยู่เนาะ
เบื้องนี่มันต้องอันเป็นแผ่นเด้ ได้ขั้นตอน บาดนี้ แบบอยู่วันนี้พ่อพี่น้องเอ้ย วันนี้กับเวลายังอันน่ะหลายอยู่เนาะ ก็สิอยู่แล้วอยู่ดอก โต ยิง แผ่นที่ 6 ยังเหลืออีกห้าแผ่นบัดนี้ เบิ่งมุมไกล <laughs> สายสะพานกระสันเนาะ ไปให้บนสีซุ่มให้ FC เบิ่งใกล้ๆ กัน พอ ต้องมายอด หลังยิงน็อต จับน็อต ฝนก็ยืนหวนแย่งอยู่ตอนนี้ โอ้โห <laughs> นั่นก็บอกเจ้าบ่ เอา มันอยู่นั่นเนาะ มันอยู่ปะเกปะกา แบบมันเบิ่งคือน้อย ได้จริงพุ่นก็มี ทั้งพี่ก็มี
อยู่วัน
โอ้ ท่านมาห้องว่างเลยเอามาโฮมกันไว้เนาะ มาโฮมไว้ไว้สร้างมัน
เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นสิเอาไว้บ่อนเดียวแต่ว่ามันทางเข้ามันแห้งๆแน่ตอนนั้น
อืม
ลมก็เลยย้ายไว้
เดี๋ยวว่างๆแหละจังช่วยกันขนมาไว้พี่
โดย
มาโฮมใกล้ไว้หม้องเดียวเดี๋ยวเวลาสร้างประเทศเวียกมันจะง่าย
โดย
อืม เบิ่งน่ะคือน้อยแต่ว่าอยู่พี่กองหนึงอยู่พุ่นกองหนึงอยู่ไหลอีกกองหนึง เนาะ โอ้ย อืม อันนี้ งามบ่พุ่น ยืนไกลๆมุมไกล ยืนอยู่มุม อ่ะ อืม อืม ของเบิ่งเมื่อวานนี้ นี่ เนาะ โอ้ อ๋อ บาทนี่
ขึ้นไปบนหลังคานี่ก็เลยงานเนาะแคมหลังคา
ฮะ
ขึ้นไป
ให้ไฟขึ้น
เอื้อย
จะขึ้นไป <laughs> เจ้าเคยขึ้นนั่นน่ะไอ้ยังไอ้กกทุเรียนน่ะ
ก็คือมันมีกิ่งจับอันนี้มันอุ้ย
เฮ้ย <laughs> เนี่ย เจ้าวันนั้นน่ะเอื้อบ่เคยขึ้นสูง ตะกี้หันเคยขึ้นอันน่ะต้อยกระซีอยู่แต่เขาหน่อยเป็นกกจิกกกหยังนะ กระซีมันอยู่สูงขึ้นไปต่อย แล้วก็วันนี้ขึ้นไปแล้วไปจับอันว่างามมันลงไปถึงบ่บงปีก ปะมือ ตกหันบ่กล้าขึ้นเลยบาดนี้ อ่า เนาะ โอ้ดีใจแล้วแหละฝนเอ้ยงามเลยน้องเอ้ย อ๋อ ซูมเบิ่งใกล้ๆเนาะ ลาวขึ้นตอนนี้ไปพี่น้องเอ้ย อ๋อ อ่ะเนาะ ฝนก็มาแยงน้ำไม่ได้เห็นเอื้อยยางมาพี่ก็ยังมาแยงน้ำอีก
ไปยังเบิ่ง
เออ แยงอยู่ อืม งามงามสีนี้ก็ เป็นสีเดียวกันกับน้องมวย น้องมวยอยู่วัดพุทธซิม สีนี้แหละคือน้องมวยก็ นิสัยของเจ้ามักสีเสื้อผ้าดิมักสีหยัง มักสุดๆแบบว่าเวลาไปซื้อเสื้อผ้าเห็นเนี่ยปิ้งเด้อตัวนี้แหละนะ
แต่สีมันแบบเลือกบ่ได้ว่ามันสิเอาสีหยัง
อืม
แต่มักแบบเวลาอันที่ว่าคิดอยากใส่ในชีวิตประจำวันที่ว่าแต่เป็นสาว ก็สิแบบมักใส่เสื้อแบบสั้นๆอิหยังนี่แหละ
โชว์สมือ
โดย
โอ้ <laughs> โซ่สิมือลำที่
แม่น แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ค่อยใส่เพราะว่า ชอบใส่เฮ็ดแล้วแบบอีหยังเนี่ยเพิ่นบ่อยากให้ใส่แบบนั้น
โอ้ต้องใส่เห็นนะดึงเข้าห้องนะบ่อยากให้ใส่
บ่อยากให้ใส่แบบมัน
มันแบบเบิ่งบ่งาม
โดย
เนาะ
ก็เลยแบบ
โอ้ตะกี้ตอนเป็นสาวนะมักใส่ส่งขาเครื่องแล้วก็นุ่งเสื้อเครื่องโต
โดย
หัดแต่เทิงแล้วค่าท้องมาค่าสิมือนี่บ่มี
โอ้ยนะ
<laughs> แต่เอื้อยนี่ตะกี้นั่นมักเสื้อเน้นคือเสื้อแขนยาวนี่มักสีน้ำตาล เสื้อระนุ่งนี่มักสีชมพูสีแดง
ประเภทนั่นแหละประเภทสีแดง ประเภทอันแบบสีซ้ำๆอย่างนี้แหละ มักแบบแขนยาว แบบทรงอย่างก็
อ่ะเนาะนี่ก็ถามเรื่องความมักเนาะ ถามเรื่องความมัก ทายนั่นได้สะน้องสีเฮือนเด้ถ้าเป็นประเภทแบบสีเฮือนสีชานเจ้าไปเห็นแบบขึ้นในบ้านในเมืองเจ้านี่ แบบสีเจ้าแบบว่าหมายตาว่านี่สีหยังเจ้ามักแห้งที่สุด
ก็แบบเฮ้ยเพื่อนแบบเพื่อนคนอื่นแบบนี้ ก็เบิ่งบ่ออกว่ามันจักงามแบบใดคือแบบนี้คือว่างามแบบใดแบบ งามแบบประเภทหนึงแบบงามแบบมันแบบ เฮาแบบงามแบบ จักจังได๋แบบว่าสิว่างามนี่ก็บ่ได้งามแบบ ย่างไปเห็นก็
ก็คือเจ้าไปใน แถวหนองเห็นนี่มีอยู่บ่สีแบบโอ้งามแท้แบบว่ามักหั้นนะแบบว่าถ้ามีบุญวาสนาเฮือนซ่านได้ มีเฮือนซ่านมีหยังนี่อยากได้แบบนี้เด้
ถ้าว่าสี มักอยู่ เคยเห็นอยู่เฮือนหลังหนึงอยู่ แถวบ้านทองไสพุ่นบ่ได้เห็นอยู่แถวนี้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนหลังนั้น มันน้อยๆประมาณสองห้องนี่แหละ แต่มันเป็นสีชมพู
มักสีชมพู
มันเป็นสีแบบนั้นนั่นคือว่าเบิ่งหันคือว่าแต่ว่า
งาม
มัน สีชมพูก็งามอยู่แต่ว่ามันแบบมันตายไว้
แม่นแม่น สีชมพูนี่มันเป็นสีตายไว้
โดย
โอ้แต่ว่าเรื่องมันเห็นอันบ้านทองใสพุทธ
โดย
โอ้
แต่ว่าอยู่นี่ก็มันบ่จักแบบมันบางทีนี่ก็จะคือกัน อันนี้ก็จะคือกันแบบนี้
ในบ้านเจ้าคือบ่เห็นเพื่อนไหนท่าสีเพื่อน นี่เนาะส่วนหลายก็มีอยู่เฮือนก่อนเอ้ยว่าสีแนมหานี่ นี่เนี่ยตอนนั้นน่ะเป็นสีไข่ค่ะ
แม่น
สีไข่เนาะเบิ่งเบิ่งสบุนสีซูมไปเบิ่งใกล้ๆนี่หลังจากเฮือนกรุ๊ปหลังใหญ่ๆนี่ คือเจ้าของเพิ่นบ่อยู่บ่ฝน
ก็อยู่
คนในบ้านนี่บ่
โดย
อ๋อน่ะเพาะพัดไปหลังนี่น่ะเป็นสีไข่เนาะ มันก็มีบ่หลายสมมุติว่าถามน้องน้ำฝนเพิ่นเนาะ
มีแต่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ค่อยทาสี เพราะว่าสงสัยคือว่าเพิ่นว่าก่อขึ้นไว้อันนั้นก็ดีแล้ว เพราะว่าส่วนหลายเพิ่นก็แบบถ้าผู้ใดมีงบก็ทาสี ผู้ใดบ่ค่อยมีงบก็เฮ็ดไป พอได้นอนไปแบบ
ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะ
โดย
ส่วนหลายเพราะว่าบ้านเมืองเฮานี่ เว้าง่ายๆว่าแบบบ่ค่อยเน้นสีปานใด
โดย
เขาสีก็บ่แม่น สมมุติว่าสีแท้นี่ก็ห่วยเนาะ มันแพง แต่สีธรรมดาบัดทาบัดเปลืองเงินซื่อๆ ทาคราวเดียวมันก็โลดหั้นนะ
แม่น
หมายความ อันนี้คือทางสบุญถามความแบบน้องน้ำฝนเพิ่นไปเฮือน เห็นเฮือนไผเนาะ ว่ามัก เพิ่นก็ว่าไปเห็นอยู่เฮือนบ้านผัวพุ้น สีชมพูหัว <laughs> เนาะ โอเค อีหล่าเอ้ย ขอจบคลิปก่อนเด้อ
โดย
เจ้าดังไฟเฮ็ดหยังคือลุกพึกแท้น่ะ อ๋อ มันสิบ่ไหม้หญ้าเจ้าบ่นะมื้อนี้ เบิ่งดูหั่นฝน
ใส่
อีหยังละ หมากหยังอะนะ
หมากคนเผาหมากบัว
เผาหมากบัว คิดว่าเผาหนูนะ โอเค โอเค ซั่น เอ้ย ขอจบคลิปก่อนเนาะ สบายดีเด้อน้องเด้อ โดย ทางนั้นค่ะ ไปปะเพิ่นแล้วบัดนี้ พ่อพี่น้องเอ้ย พากันยืนแยงอยู่ห่างๆ กับน้องน้ำฝนเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สบายดี